คลิปนี้มาแนะนำเรื่องของสัญญานะครับกฎหมายสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ เรื่องของสัญญาเนี่ยนะจะแบ่งออกเป็นสี่หมวดนะฮะ ก็คือก่อผลมัดเลิกนะครับ หมวดที่หนึ่งก่อให้เกิดสัญญาหมวดที่สองผลแห่งสัญญาหมวดที่สามมัดมัดจำและเบี้ยปรับหมวดที่สี่เลิกสัญญา <coughs> คลิปนี้ผมจะแนะนำเทคนิคในการ ในการศึกษานะ คือเทคนิคในการศึกษาของผมเนี่ยผมก็จะมาดูภาพรวมก่อน ภาพรวมอย่างที่บอกอะสัญญามันมีกี่หมวดใช่ไหมผมก็ได้แล้วนะก่อผลมัดเลิกได้นะคราวนี้ในหมวดที่หนึ่งเนี่ยก่อให้เกิดสัญญาเนี่ย ผมก็จะมาดูว่าในในหมวดที่ก่อให้เกิดสัญญาเนี่ย มันมีกี่มาตราผมก็ไล่ไล่ไล่มานะ เนี่ยไปจนถึงมาตราสามห้าสี่ใช่ไหมไปจนถึงมาตราสามหกเจ็ดใช่ไหม รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเป็นมันมีสิบห้ามาตราด้วยกัน คราวนี้ในสิบห้ามาตราเนี่ยผมก็จะมาแกะแต่ละมาตราว่ามาตราสามห้าสี่เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรใช่ไหม ผมก็เลยทำนี่ ผมก็เลยทำว่านี่นี่นี่ มาตราสามห้าสี่เนี่ยถึงสามห้าเจ็ดเนี่ยนะรวมสี่มาตราเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำเสนอ เห็นไหม สามห้าแปดมาตราสามห้าแปดถึงสามหกหนึ่งรวมสี่มาตราเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสนอง มาตราสามหกสองถึงสามหกห้า สี่มาตรานี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำมั่นนะ แล้วก็มาตราสามหกหกถึงสามหกเจ็ด สองมาตรานี้นะ เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อข้อสัญญาที่มีหลายข้อนะตรงนี้นะเนี่ยมีอยู่สองมาตราแล้วก็มาตราสามหกแปดมีอยู่หนึ่งมาตราเป็นเรื่องของการตีความข้อสัญญาเห็นไหมเพราะฉะนั้นในหมวดก่อให้เกิดสัญญาเนี่ยนะ ท่านวางบทบัญญัติเอาไว้สิบห้ามาตรา และในสิบห้ามาตราเราจะเห็นว่า <coughs> มีข้อกฎหมายอยู่นะกี่ข้อครับห้าข้อด้วยกันห้าข้อก็คือข้อข้อกฎหมายเกี่ยวกับคำเสนอคำสนองคำมั่น ข้อสัญญาหลายข้อและก็การตีความ ผมก็เลยใช้เทคนิคในการจำโครงให้ได้ก่อนผมก็ใช้เทคนิคอย่างนี้นะฮะ เหนอหนองเห็นไหม ถ้าเราเราเราบอกว่าถ้าเราศึกษา ในหมวดหนึ่งก่อให้เกิดสัญญาเนี่ยผมบอกว่าเนี่ยผมผมมี concept เกี่ยวกับ หมวดนี้ว่าเหนอหนองมั่นหลายตีเมอเหนอหนองมั่นหลายตีเหนอหนองมั่นหลายเนี่ยจำเนี่ยจำห้าคำเนี่ย แล้วผมก็บอกว่าเอ้ยห้าคำเนี่ยแต่ละมาตรามีกี่มาตรามีสี่สี่สี่สองหนึ่ง เนี่ยเวลาที่ที่เวลาที่ผมจะไปทำข้อสอบนะ ผมก็จะนึกอย่างเงี้ยสมมติว่าผมจำมาตราสามห้าสี่ได้ใช่ไหมฮะพอผมไล่เหนอหนองนะมั่นหลายตีเนี่ยนะ เวลาข้อสอบออกมาในในเกี่ยวกับประเด็นข้อกฎหมายในที่อยู่ในหมวดก่อให้เกิดสัญญาเนี่ย ผมก็จะมาไล่ตัวบทได้เลย เห็นไหมฮะเพราะพอพอผมไล่ตัวบทได้เนี่ยการตอบการตอบตัวบทการตอบเลขมาตราได้เนี่ยถามว่ามันแสดงให้เห็นถึงภูมิรู้ของคนตอบไหม มันต้องแสดงให้เห็นถึงภูมิรู้ของคนตอบเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา <coughs> จะทำความเข้าใจกฎหมายหรือจะตอบ สามารถตอบแหล่งที่มาพิกัดของกฎหมายว่าอยู่ตรงไหนของของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้อะมันดีกว่าที่เราจะตอบลอยๆว่าเอ้ยตรงนี้เป็นเรื่องของคำเสนอนะนี่เรื่องของคำสนองนะแล้วไม่รู้ว่าเฮ้ยที่มาของมันที่มาของที่เราบอกว่าเนี่ยคำสนองอย่างเงี้ย เนี่ยมันอยู่ในมาตราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเราตอบได้อย่างงี้นะเหนอหนองมั่นหลายตีเออนะทำจำให้ได้นะ เอาละครับเทคนิคต่อมาที่จะให้ให้ดูว่า ในเรื่องเกี่ยวกับคำเสนอเนี่ยคำเสนอเนี่ยนะมันมีอยู่สี่มาตรา ในสี่มาตราเนี่ยผมก็ผมก็ต้องมาทำความเข้าใจว่า เวลาที่ที่บอกว่าก่อให้เกิดสัญญาเนี่ย แปลว่าคนที่จะเรียนเรื่องสัญญาได้เนี่ยมันจะต้องผ่านเรื่องของ <coughs> กฎหมายเรื่องนิติกรรมมาก่อน เห็นไหมถ้าเราผ่านถ้าเรายังไม่ผ่านกฎหมายนิติกรรมนะ เราอยู่ๆเราจะบอกว่าคำเสนอนะเราอยู่ๆมามาถึงมาเราโผล่มาถึงมาเรามาเรียนเรื่องคำเสนอเลยเนี่ยเสร็จไหมฮะบางคนเสร็จเลยนะคือไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจ concept ของกฎหมายว่าไอ้คำเสนอเนี่ยนะมันมาจากนิติกรรมฮะ นิติกรรมของบุคคลที่ทำทำนิติกรรมฝ่ายเสนอ นะคำสนองมันก็มาจากนิติกรรมของบุคคลที่ทำคำสนองเห็นไหมเพราะฉะนั้นนิติกรรมที่เป็นคำเสนอนิติกรรมที่เป็นคำสนอง ถ้านิติกรรมสองตัวนี้สองคนนี้สองฝ่ายนี้มาเจอกันมันจึงจะเกิดสัญญาครับเพราะฉะนั้นสัญญาจะเกิดได้ยังไงสัญญาเกิดจากนิติกรรมสองฝ่ายคือฝ่ายที่มีคำเสนอฝ่ายบุคคลที่มีคำสนอง เมื่อบุคคลทำคำเสนอก็คือทำนิติกรรมฝ่ายเสนอ บุคคลทำคำสนองก็คือทำนิติกรรมฝ่ายสนองเห็นไหมแต่ละคนทำนิติกรรมมาและนิติกรรม แต่ละฝ่ายมาเจอกันมันเลยกลายเป็นนิติกรรมสองฝ่าย สัญญาจึงเป็นนิติกรรมสองฝ่ายเห็นไหมที่บอกว่า นิติกรรมสองฝ่ายคือเรื่องของสัญญาสัญญาคือเรื่องของนิติกรรมสองฝ่ายเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของคำเสนอเนี่ยเห็นไหมอาการใดจะเป็นคำเสนอเนี่ยก็คือคนที่เขาทำคำเสนอเข้ามา การใดที่เป็นคำสนองคนที่เป็นคนสนองรับเข้ามา นั่นคือเรื่องของนิติกรรม เวลาที่เราเรา <coughs> เราเรียน เรียนเรียนเรียนกฎหมายเรื่องของนิติกรรมเนี่ย เราก็จะพบว่า คนที่แสดงเจตนาในการทำนิติกรรมฝ่ายเสนอเนี่ยนะ ถ้าเขาทำนิติกรรมฝ่ายเสนอที่โอ้โหนิติกรรมที่เขาทำลงอะนะ คือเรื่องของนิติกรรมเราก็ต้องมาตรวจสอบว่าการที่เขาทำนิติกรรมเนี่ย มันเป็นนิติกรรมที่สมบูรณ์แบบตามที่กฎหมายกำหนดไว้ไหม ทำไมผมต้องตั้งคำถามอย่างนี้ ก็เพราะว่าเวลาที่เรานำข้อกฎหมายไปตัดสินปัญหาข้อพิพาทของคนเนี่ยนะ เราจะต้องตรวจสอบตั้งแต่จุดก่อให้เกิดสัญญาเลยนะ คราวนี้ไอ้จุดที่ก่อให้เกิดสัญญาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาบอกท่านท่านท่านมาเริ่มที่ว่าคำเสนอคำสนองที่ต้องตรงกัน ผมก็ต้องย้อนกลับไปอีกว่า คำเสนอที่ว่านั้นน่ะมันจะต้องเป็นคำเสนอที่เป็นนิติกรรมที่สมบูรณ์แล้วคำสนองก็จะต้องเป็นคำสนองที่เป็นนิติกรรมที่สมบูรณ์แล้วหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าคนที่ทำนิติกรรมฝ่ายเสนอ นั่นหมายถึงนิติกรรมที่เขาทำลงมานั่นน่ะ มันคือการใดๆที่เขาทำลงโดยชอบด้วยกฎหมาย และด้วยใจสมัคร มุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลเพื่อจะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิหรือไม่ คำเสนอซื้อ นะคำเสนอซื้อนะสมมติว่าเรามีคำเสนอซื้อ การเสนอซื้อนั่นหมายถึงซื้อน่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องของสัญญา คนที่ทำนิติกรรมซื้อขายเนี่ยนะ นั่นหมายถึงถ้าเกิดเขามีคำเสนอซื้อมานั่นก็คือการที่เขาทำนิติกรรมซื้อนะนิติกรรมเกี่ยวกับการซื้อขายเนี่ยเป็นนิติกรรมที่กฎหมายมีกฎหมายรองรับไหมครับปรากฏว่าซื้อขายมีกฎหมายรองรับนะสัญญาซื้อขายมีกฎหมายรองรับ แล้วการที่เราไปทำนิติกรรมซื้อขายเนี่ย มันเป็นการทำลงโดยชอบด้วยกฎหมายไหม การทำโดยชอบหรือไม่ชอบเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวตัวบ่งชี้ตัวชี้วัดว่าการการอย่างไรที่ว่าชอบหรือไม่ชอบใช่ไหมและด้วยใจสมัคร ไอ้ด้วยใจสมัครเนี่ยมันก็จะมีตัวบ่งชี้ว่าอย่างไรเรียกว่าใจสมัครอย่างไรเรียกว่าไม่ใจสมัครใช่ไหม การมุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ การซื้อขายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ ก็คือเกิดขึ้นระหว่างบุคคลนะก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นเป็นฝ่ายเสนอซื้อใช่ไหมอีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องเป็นฝ่ายสนอง เมื่อซื้อเมื่อคนเสนอซื้อเมื่อมีคำเสนอซื้อเมื่อคนอีกคนหนึ่งมีคำสนองเป็นมีฝ่ายสนองมันก็เกิดการผูกนิติสัมพันธ์เกิดความเกิดการผูกความสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลและ และมันเป็นความผูกพันตามกฎหมายด้วยก็คือนิติสัมพันธ์เกี่ยวกับการซื้อขาย คราวนี้นิติสัมพันธ์ไอ้ที่ว่านั้นน่ะ มันมุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ก็จริง แต่ วัตถุประสงค์เนี่ยของเขาเพื่ออะไรก็เพื่อจะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิ์ก็ต้องถามว่านิติกรรมซื้อขายอะสัญญาซื้อขายอะ มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสิทธิ์อะไรก็ต้องตอบว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิในทรัพย์สิน เนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องซื้อขายนะ สิทธิที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงยังไงก็คือคนซื้อเนี่ยเขาอยากจะได้ทรัพย์สินของคนขายคนขายก็เป็นเจ้าของทรัพย์สินเขาเขาในเมื่อถ้าเกิดเขาต้องการขายอีกคนต้องการต้องการซื้อ ไอการเปลี่ยนสิทธิ์เนี่ยสิทธิ์ที่ว่าเนี่ยก็คือกรรมสิทธิ์ การเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินมันต้องเกิดจากนิติกรรมเพราะฉะนั้นต้องเกิดคนสองคนมาเสนอซื้ออีกคนหนึ่งขอขายอย่างเงี้ย มันเป็นการผูกนิติสำคัญขึ้นเพื่อจะก่อ ก่อให้เกิดกรรมสิทธิ์ใหม่เกิดขึ้นแก่คนซื้อ เปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์เดิมจากคนขายไปยังคนซื้อเห็นไหม โอนกรรมสิทธิ์จากคนซื้อไปจากคนขายไปยังคนซื้อเห็นไหมฮะเนี่ยโอนนะเปลี่ยนแปลงหรือระงับ และการระงับสิทธิ์ระงับก็คือระงับสิทธิ์ของคนขายคนขายเมื่อโอนกรรมสิทธิ์ไปให้คนซื้อแล้ว คนขายก็ไม่มีสิทธิ์แล้วไงไม่มีสิทธิ์ไม่มีกรรมสิทธิ์เหนือทรัพย์สินอันนั้นก็เท่ากับว่าเป็นการระงับสิทธิ์ของคนคนขายเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนิติกรรมเนี่ยที่ที่ที่ฝ่ายหนึ่งกระทำลงเนี่ย ถ้าเราถ้าเราสาวหานะสาวหาว่านิติกรรมฝ่ายสมมติว่านิติกรรมของคนที่ ทำคำสนองเนี่ยไอ้คำคำเสนอเนี่ยนะ เขามันเป็นนิติกรรมฝ่ายเดียวที่เขากระทำลง มันก็จะต้องมีการตรวจสอบว่านิติกรรมฝ่ายเดียวก็คือคำเสนอนั้นเนี่ย มัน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 สมบูรณ์แบบเป็นนิติกรรมไหม ไอ้การสมบูรณ์แบบเป็นนิติกรรมเนี่ยแน่นอนฮะเวลาที่คนทะเลาะกันเนี่ยนะ มันก็ต้องมีการมาตรวจสอบว่าไอ้ไอ้ไอ้ในส่วนของคำเสนอเนี่ยนะมันมันมันถูกต้องตามรูปแบบของนิติกรรมไหมนั่นคือถ้าไอ้ไอ้คำเสนอของเขาเนี่ยนะมันมีวัตถุประสงค์ ไม่ต้องห้ามถ้าคำว่าไม่ต้องห้ามก็คือ กฎหมายบัญญัติว่าการใดมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายไอ้ที่เราบอกว่าเราไปเสนอซื้อซื้อทรัพย์สินของเขาอ่ะไอ้ทรัพย์สินนั้นอ่ะมันต้องห้ามตามกฎหมายไหมครับ นะถ้าเกิดไม่ต้องห้ามเช่นเราบอกว่าเราขอเสนอซื้อบ้านนะจากคนขาย ไอ้บ้านที่จะต้องมีการซื้อขายถามว่ามีกฎหมายห้ามไหมมีกฎหมายนั่นไหมไม่มีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบอกว่าเราไปเสนอซื้อยาเสพติด ยาเสพติดเนี่ยเป็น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 สิ่งที่กฎหมายบัญญัติห้ามไว้ชัดแจ้งโดยกฎหมายเลยใครมีไม่ได้ใครเสพไม่ได้ใครมีใครครอบครองไม่ได้ทั้งสิ้นเลยถ้ามีการไปทำนิติกรรมซื้อขายยาเสพติดอย่างนี้ถามว่าวัตถุประสงค์แห่งการซื้อขายตรงนี้มันต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายไหม ถ้ามันต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายถึงแม้ว่ามันเป็นคำเสนอ ที่ มีการตกลงกันทำนิติกรรมแต่นิติกรรมที่ทำลงนะมันต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายเห็นไหม การนั้นเป็นไงฮะการนั้นเป็นโมฆะ ถึงแม้ว่ามีมีข้อตกลงซื้อขายกันจริงนะแต่เวลามาขึ้นศาลน่ะศาลก็ต้องมาตรวจสอบว่าเออตกลงแล้วนิติกรรมคำเสนอนะแล้วก็นิติกรรมฝ่ายสนองเนี่ยมันมันมันต้องตรงกันก็จริงนะแต่ถ้ามันมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็เป็นโมฆะแล้วก็พ้นวิสัยขัดต่อความสงบอันเนี้ยคนที่ศึกษานิติกรรมมาอย่างดีแล้วก็จะเข้าใจไงฮะแต่ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจก็แปลว่ายังศึกษามาไม่ดีพอนะก็ต้องมาทบทวนกันใหม่นะครับอย่างกรณีเรื่องของการแสดงเจตนาเนี่ย การแสดงเจตนาที่ที่บอกว่าคนคนเสนอทำนิติกรรมนะถ้าคนที่เขาเสนอทำนิติกรรมเนี่ยกรณีที่ว่าถ้าเกิดเจตนาเขาไม่ไม่สมบูรณ์เจตนาที่มันบกพร่องอะนะอย่างกรณีของการที่เขา ถูกหลอกลวง การถูกกลฉ้อฉล เนี่ยเราจะเห็นว่าสัญญาต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะมีเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเขาไม่ได้ตามสัญญาเนี่ย เขาก็จะอ้างอีกฝ่ายหนึ่งว่าหลอกลวงเนี่ยออกหลอกลวงก็คืออะไรฮะ หลอกลวงก็คือการทำกลฉ้อฉลเนี่ยตรงนี้นะก็คือถูกหลอกอ่ะ และคราวนี้ไอ้การหลอกลวงเนี่ยนะที่มาอ้างอย่างอย่างคนที่บอกว่าสัญญาเกิดนะมีคำเสนอจริงนะมีคำสนองจริงนะอย่างเงี้ยนะแล้วปรากฏว่าพอ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะอ้างขึ้นมาอีกฝ่ายอ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งหลอกลวงใช่ไหมคราวนี้การอ้างหลอกลวงเพื่ออะไรเพื่อเอาเงินคืนบางทีเนี่ยเอาไปลงทุนอย่างกรณีที่ว่ามันมีเรื่องของแชร์ลูกโซ่ <coughs> ที่ว่า มีการหลอกลวงกันเล่นแชร์กันน่ะใช่ไหม แล้วก็พอไม่ได้เงินตามที่ที่อีกฝ่ายหนึ่งเขา เขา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 สัญญิงสัญญาว่าจะได้อะ ดูดีๆนะอย่างเรื่องของการเล่นแชร์เนี่ยการแชร์เล่นแชร์เรื่องหรือพวกไม่ว่าจะแชร์ดังๆนะฮะที่ที่เรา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 ได้ยินได้ฟังในสังคมอ่ะ พอได้ก็เงียบนะแต่พอไม่ได้นี่นะโอ้โหก็โวยวายว่าหลอกลวงหลอกลวงนะ คือถ้าเราไปดูกันจริงๆ <coughs> อันนี้ผมผมไม่ได้อยู่ข้างๆของฝ่ายฝ่ายคนที่เป็นเป็นเจ้ามือแชร์เจ้ามืออะไรพวกนั้นนะแต่พูดพูดถึงข้อเท็จจริงให้ฟังว่าคดีที่มันจะเป็นเรื่องของการหลอกลวงได้เนี่ย มันจะต้องตรวจสอบว่า สิ่งที่นิติกรรมที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ตกลงว่ามันถูกหลอกจริงไหมคนที่อ้างว่าถูกหลอกแล้วไม่ได้ตังค์แล้วอ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งหลอกอ่ะจริงหรือเปล่านะเขาเขาแสดงเจตนาเขาเขาหลอกเขาหลอกเราไหมเนี่ยตรงนี้นะซึ่งไอ้คำว่าหลอกหรือไม่หลอกเนี่ยกฎหมายตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเอ้ยหนึ่งห้าเก้านี่นะ หนึ่งห้าเก้าบอกว่าเนี่ยการแสดงเจตนาเพราะถูกกลฉ้อฉลคือถูกหลอกเนี่ยเป็นโมฆะบอกล้างได้ใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันน่ะวรรคสองบอกว่าการถูกกลฉ้อฉลก็คือใครที่จะอ้างว่าตัวเองถูกหลอกอะนะ ที่จะทำให้นิติกรรมอันนั้นเป็นโมฆียะเนี่ยตามวรรคหนึ่งนี่นะ กฎหมายบัญญัติอธิบายว่า วางหลักเกณฑ์หลักการไว้ว่าจะต้องถึงขนาดนะ คำว่าถึงขนาดคืออะไรฮะ ถึงขนาดว่าถ้าไม่มีข้อฉ้อฉลดังกล่าวการอันเป็นโมฆียะนั้นคงจะไม่ได้กระทำขึ้น คำว่าถึงขนาดเนี่ยภาษากฎหมายตรงนี้เข้าใจยากนิดหนึ่งเห็นไหม ถามว่าทำไมถึงเข้าใจยากครับเพราะว่าไอ้การการการทำความเข้าใจว่าไอ้กลฉ้อฉลถึงขนาดเนี่ย นั่นแสดงว่ากฎหมายก็ยอมรับให้มีการก็คือไอ้ไอ้การการการพูดจาไม่ไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกฎหมายก็ยอมนะ ทำไมถึงยอมอะฮะคือการทำมาค้าขายกันเนี่ยนะอย่างเช่นคนที่จะขายสินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ย ถามว่าไอ้คำโฆษณาของของคนขายอะ ก็สินค้าของเขาดีอย่างงู้นดีอย่างงี้ดีอย่างนั้น คือของทุกอย่างในโลกเนี่ยมันก็จะมีทั้งแง่ดีแง่ไม่ดี แต่คนที่เขาจะต้องการขายสินค้าเขาก็ต้องพูดพูดในแง่ดีของเขาไง ใช่ไหมแง่ดีของตัวสินค้านะสินค้าตัวนี้ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ขายประกันประกันชีวิตประกันชีวิตดีอย่างงู้นดีอย่างนี้คุณมาฝากเงินที่ผมดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ดีอย่างนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าแล้วไอ้คู่คู่สัญญาคู่สัญญาเนี่ยนะ อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดเขา เชื่อตามที่เขาโฆษณาอย่างเงี้ย แล้วลืมนึกถึงว่า ลืมนึกถึงไอ้ไอ้ไอ้ผลผลร้ายผลลบจุดอ่อนจุดเสียโดยที่ไม่ได้ดูเลยอ่ะใช่ไหมแล้วก็หลงไปลงทุนหลงไปตามที่กระแสของการโฆษณาหลงไปซื้อหลงไปเข้าไปเป็นสมาชิกหลงเข้าไปอ่ะเข้าไปตกลงหลงเข้าไปทำสัญญาด้วยอ่ะ แล้วต่อมาจะมาถูกอ้างว่าจะมาอ้างว่าเขาหลอกลวงอ่ะคือคือถ้าไม่ได้ตามที่ที่เขาเขาเขาโฆษณาไว้อ่ะจะหาว่าอีกฝ่ายหนึ่งหลอกลวงได้ไหมนี่ตรงนี้ฮะคือเราถ้าเราศึกษากฎหมายแค่เพียงแค่บรรทัดแรกนี่นะ การแสดงเจตนาเพราะถูกกลฉ้อฉลคือหลอกลวงเป็นโมฆียะ บางคนเนี่ยคนที่เสียหายเนี่ยก็จะดูแค่วรรคแรกเท่านั้นเนี่ยนะฮะ แต่คนที่นะฮะคนที่เรียนกฎหมายลึกอีกอีกนิดหนึ่งนะก็จะต้องมาดูว่าเนี่ยที่บอกว่าจะต้องถึงขนาด ถ้าไม่ได้ถึงขนาด การอันเป็นโมฆียะนั้นคงจะไม่ได้กระทำขึ้น คือไอ้คำว่าถึงขนาดนี่หมายถึงว่า มันต้องเป็นการการหลอกลวงแบบโอ้โหหลอกลวงแบบหลอกกันจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแสดงข้อความผลดีเท่านั้นน่ะเดี๋ยวนะก็คือปกปิดผลผลผลเสีย เห็นไหมไอ้ไอ้เรื่องของผลดีผลเสียในในเรื่อง ในเรื่องเกี่ยวกับสินค้าตัวสินค้าเนี่ยมันมีอยู่แล้ว คนซื้ออ่ะ ในในทางกฎหมายเนี่ยก็จะมีภาษิตกฎหมายที่บอกว่า คนซื้อต้องระวังนะเห็นไหมคนซื้อต้องระวังเห็นไหมเพราะนั้นเมื่อบอกคนซื้อต้องระวัง ตรงนี้หมายความว่าไงก็คือ ไม่ใช่คนซื้อน่ะไปให้ไปไปไปให้เขาถูกหลอกง่ายๆไงใช่ไหมเนี่ยถ้าคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งแสดงเจตนาเพราะถูกกลฉ้อฉลโดยบุคคลอื่นการแสดงเจตนานั้นจะเป็นโมฆียะก็ต่อเมื่อคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้หรือควรจะได้รู้ถึงการฉ้อฉลนั้นบางทีไอ้ไอ้วรรคสามนี่เป็นกระบวนการนะ กระบวนการนะหลอกลวงอ่ะใช่ไหมถ้าเราไปเชื่อ แน่นอนฮะ เราต้องพิสูจน์ได้ว่าไอ้คู่กรณีของเราที่เราไปไปทำสัญญากับเขาอ่ะบางทีเขาจะมีไม้หนึ่งไม้สองไม้สามแม่ดูกีฬาตอนนี้ดูกีฬานะวิ่งวิ่งวิ่งผลัดอย่างเงี้ย มันก็จะมีกระบวนการของการหลอกลวงอะไม้หนึ่งหลอกนะโอ้โหสร้างสร้างผลลัพธ์ที่ดีๆไว้เช่นถ้าเกิดใครจะมาทำธุรกิจอันนี้กับฉันนะเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมีบ้านมีรถได้ท่องเที่ยวอะไรต่างๆอันนี้พูดอย่างนี้ อาจจะทำให้ธุรกิจอันหนึ่งเสียหายได้นะแต่ว่าอันนี้พูดถึงว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นไงว่าเนี่ยมันวิธีการบางทีที่เขาหลอกลวงก็คือเอาสิ่งดีๆมาล่อไง อันนี้ก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเกิดการล่อลวงแล้วขั้นตอนที่สองก็จะมีคนมาชักชวนว่าเนี่ยทำทำธุรกิจตรงนี้สิมาลงทุนตรงนี้สิแล้วก็จะได้เห็นไหมทางเรามีคนบริการจัดการเลยคือคือเนื่องจากว่าผมผมก็ให้คำปรึกษากฎหมายคนคนที่ที่อ่าบอกว่าตัวเองถูกหลอกอ่ะแล้วก็แล้วก็ดำเนินคดีฉ้อโกงแล้วนะ พอดำเนินคดีฉ้อโกงแล้วแพ้คดีอีกโอ้โหก็เลยต้อง มาดูมาทางแพ่งว่าจะเอาเอาเอาเงินคืนได้ไหมเนี่ยก็ต้องมาดูอีกอ่ะนะคราวนี้มาดูอีกก็ต้องทำความเข้าใจข้อกฎหมายอีกอ่ะ การที่จะตอบข้อกฎหมายตรงนี้ให้มันชัดๆเนี่ยนะ มันต้องมันต้องเรียนรู้ให้ถึงอย่างเงี้ยว่าการหลอกลวงมันต้องถึงขนาดนะถ้าไม่ถึงขนาดเนี่ยนะมันไม่ได้ไง และคราวนี้ไอ้การวินิจฉัยว่าไอ้การหลอกการที่ว่าถูกหลอกหรือไม่ถูกหลอกเนี่ยเรามีกฎหมายข้อหนึ่งนะไอ้เรื่องของนิติกรรมที่จะถูกหลอกไม่หลอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยการที่ นี่ในในในการ ในการวินิจฉัยนี่หนึ่งหกเจ็ด ในการวินิจฉัยกรณีอันนี้สำคัญผิดใช่ไหมอันนี้กลฉ้อฉลคือหลอกลวงเอาหลอกลวง ในการวินิจฉัยกรณีการหลอกลวงการการถูกกลฉ้อฉลนะนะ กฎหมายบอกให้พิเคราะห์ถึงเพศ เพศนะ คุณเป็นเพศชายเพศหญิงเพศชายเพศหญิงก็จะมีอาการทางจิตอาการทาง อาอาอาการของแต่ละของของเพศหญิงเพศชายมันก็ต่างกันนะนะ อายุอายุของคนเราเนี่ยเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ต่างกันแล้วฐานะเป็นไงฐานะในทางเศรษฐกิจฐานะในทางในทางในในการศึกษาใช่ไหมการศึกษาการอบรมคุณเรียนจบอะไรมาเนี่ยพอพอเกิดเกิดมีการถามนะว่าไปเป็นสมมติว่าคนที่ถูกหลอกเนี่ย ผมก็ลองถามว่า เออ เราขอโทษนะ คุณเรียนจบ ระดับไหนมาครับเขาบอกว่าผมจบปริญญาโทครับโอ้โหระดับปริญญาโทเนี่ยที่ผมเข้าใจนี่นะ คือระดับปริญญาตรีเนี่ยจะเป็นการศึกษา ความรู้ในโลกนี้นะ วิทยาการต่างๆในโลกที่มีมาในอดีตนะระดับปริญญาตรีเนี่ยเขาให้ศึกษาความรู้ในภาพกว้าง แต่พอศึกษาในระดับปริญญาโทถ้าเกิดคุณอ้างว่าคุณจบปริญญาโทเนี่ย อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นการศึกษาในในในเชิงวิเคราะห์แล้ว การศึกษาในเชิงวิเคราะห์เนี่ยนะมันหมายถึงกระบวนการในทางวิทยาศาสตร์ที่มันจะต้องมีต้นมีสาเหตุคุณคุณสามารถที่จะต้อง ระบุถึงเหตุถึงผลได้ไงเหตุผลในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีกระบวนการอย่างเช่นบอกว่าน้ำนะน้ำน้ำเมื่อเอาน้ำต้มเนี่ย จะเดือดที่อุณหภูมิอุณหภูมิที่ร้อยองศาเนี่ยคุณต้มน้ำเมื่อไหร่ถ้ามันถึงอุณหภูมิที่ร้อยองศาเมื่อไหร่มันจะเดือดเลยความร้อนมาถึงที่ร้อยองศาจะเดือดทุกครั้งนี่นี่คือหลักเกณฑ์หลักการ เวลาที่เราศึกษาปริญญาโทเนี่ย เราก็จะได้หลักเกณฑ์หลักการอย่างนี้แต่คราวนี้เนี่ยในในชีวิตจริงเนี่ย ก็แน่นอนคนที่มีการศึกษาระดับสูงๆอย่างเงี้ย นะก็จะต้องคิดได้คิดเป็นเนี่ยฮะเห็นไหมเพราะนั้นไอ้การที่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าลงทุนเท่านี้จะได้ผลกำไรเท่านี้เนี่ยผมก็เลยลองบอกลอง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 วิเคราะห์ว่าการลงทุนในปัจจุบันเนี่ยนะยังเอาเงินไปฝากเนี่ยได้ไม่ถึงได้ดอกเบี้ยไม่ถึงไม่เท่าไหร่ ถ้าลงทุนหุ้นได้เท่านี้ แล้วถ้าเกิดไปลงทุนค้าขายเองได้เท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดเอาเมื่อลงไปลงทุนเกี่ยวกับที่เขาโฆษณาชวนเชื่อให้เอาเงินไปลงอย่างเงี้ย ไปเล่นหุ้นอย่างเงี้ยหุ้นมันก็จะมีหลายระดับแห่งความเสี่ยงเสี่ยงมากได้มากเสี่ยงน้อยได้น้อยนะหรือจะเอาไปลงแบบการพนันน่ะได้ก็ได้เสียก็เสียเลยอ่ะมันมีหลายแบบไงฮะเพราะฉะนั้นการลงทุนของเราเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่มันจะได้เป็นผลตอบแทนน่ะมันมันชัวร์มันชัดแค่ไหน ใช่ไหมถ้าเกิดไม่ชัวร์ไม่ชัดเราเรามีความโลภเอาความโลภเป็นเกณฑ์เนี่ยนะ เรามันก็จะทำให้เราปิดบังปัญญาที่จะมาวิเคราะห์ไงฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากฎหมายจะวินิจฉัยเนี่ยนะเขาก็จะดูว่าเนี่ยเพศคุณเป็นยังไงอายุฐานะสุขภาพอนามัยภาวะแห่งจิตของผู้แสดงเจตนาเป็นยังไง ตลอดจนถึงพฤติการนะเนี่ยพฤติการสภาพแวดล้อมเนี่ยอื่นๆอันเกี่ยวกับการนั้นด้วยอันเกี่ยวกับการที่ทำนิติกรรมอันนั้นด้วยเห็นไหมเอาละเราอยู่ตรงนี้นานแล้วเดี๋ยวกลับไปดูที่คำเสนอคำสนองก่อนฮะเดี๋ยวจะไม่จบในเรื่องของคำเสนอนะฮะ คราวนี้เนี่ยกรณีคำเสนอใช่ไหม เนี่ยกรณีที่ก่อให้เกิดสัญญาเนี่ยมันมีอยู่สี่มาตราแต่ตอนนี้ผมกำลังแนะนำในเรื่องเกี่ยวว่าถ้าเราจะเรียนสัญญาให้เข้าใจเนี่ยการก่อให้เกิดสัญญาเนี่ยคำเสนอจะต้องมีคำเสนอฝ่ายหนึ่งมีคำสนองฝ่ายหนึ่งสัญญามันจึงเกิดสัญญาจึงเป็นนิติกรรมสองฝ่ายคราวนี้คำเสนอ มันจะต้องเป็นคำเสนอที่ ที่ที่สมบูรณ์จริงๆนะ คำเสนอที่ไม่สมบูรณ์นะอย่างกรณีของ ของคำเชื้อเชิญเคยได้ยินไหม คำเชื้อเชิญก็ดีคำปรารภก็ดีนะคำปรารภนะอยากจะได้สินค้าตัวนี้จังเลยใช่ไหมเนี่ยคำเชื้อเชิญบอกว่าอ้าวมามามาซื้อสินค้าของผมดีกว่าคำโฆษณาเนี่ยโฆษณาเชื้อเชิญเนี่ยเนี่ยชวนเชื่ออย่างเงี้ย ถามว่าอันนี้เป็นคำเสนอไหม คนที่เรียนกฎหมายมาก็จะต้องทำความเข้าใจว่า คำเชื้อเชิญก็ดีคำปรารภก็ดีหรือคำพูดของอีกฝ่ายหนึ่งที่เอาแต่ได้อะนะอย่างเช่นเพื่อนเพื่อนเห็นปากกาของเพื่อนสวยนะก็บอกว่าเอ้ย อันนี้ขายฉันเถอะ ก็แล้วก็เอาไปเลย <laughs> อย่างเงี้ยถามว่าอันนี้เป็นคำเสนอไหมเห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำเสนอเนี่ยมันจะต้องมีความสมบูรณ์ ความไม่สมบูรณ์ของคำเสนอทำให้สัญญาไม่เกิดครับ ถึงแม้ว่าจะโมเมมีมีการอ้างมีการโมเมว่ามีสัญญาเกิดขึ้นแล้วนะแล้วเกิดเกิดหนี้ขึ้นแล้วนะแล้วมีการผิดสัญญานะอะไรนะแล้วมาฟ้องเรียกค่าเสียหายอันเกิดจากการผิดสัญญานะ ศาลก็จะต้องย้อนกลับมาดูว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมันคำเสนอมันใช่ไหมนะถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าเอ้ยนี่ไอ มันยังไม่เกิดสัญญาเลยอ่ะแล้วไอ้ที่ไม่เกิดสัญญาเพราะอะไรเพราะหนึ่งไอ้คำนิติกรรมที่ทำเป็นคำเสนอน่ะมันมันมันไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์เพราะอะไรอ่ะเราก็ต้องย้อนกลับไปดูนิติกรรมนะว่าไม่สมบูรณ์เพราะการแสดงเจตนามันบกพร่องใช่ไหมเห็นไหมเขาถูกหลอกหรือเปล่าหรือเขาเข้าใจผิดเนี่ยหรือคนสนองเขาสนองหรือยังนะถ้าเขายังไม่สนองสัญญาก็ยังไม่เกิดเห็นไหมแต่ว่าไอ้ที่โมเมโมเมไปอะนะฮะเพราะสัญญาเกิดแล้วแล้วเอามาฟ้องอย่างเงี้ย คนที่ฟ้องก็อาจจะแพ้คดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราศึกษาเรื่องเกี่ยวกับก่อให้เกิดสัญญามันจึงต้องมีคำเสนอและสนองคำเสนอสนองต้องต้องตรงกันแต่คำเสนอก็ดีคำสนองก็ดีเนี่ยก็จะต้องอยู่ในระบบของนิติกรรมนะนิติกรรมที่สมบูรณ์แบบนะที่สมบูรณ์แบบนะนิติกรรมที่มีการแสดงเจตนาก็ดีนะนิติกรรมที่มีข้อตกลงที่บอกว่าไอ้ข้อตกลงหรือวัตถุประสงค์เนี่ยนะมันต้องไม่ต้องห้ามเห็นไหมชัดแจ้งโดยกฎหมายไม่เป็นพ้นวิสัย ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนเห็นไหม การใดแตกต่างก็เอาละไม่ตกเป็นโมฆะนะ การใดนะมิได้ทำให้ถูกต้องตามแบบแบบของกฎหมายในเรื่องนั้นๆบัญญัติไว้ยังไงอย่างกรณีของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์กฎหมายบอกว่าหนึ่งคุณต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่นะถ้าคุณคุณไม่ทำนะไม่ทำให้ครบสองตัวนี้นะคุณทำแต่เป็นเป็นหนังสืออย่างเดียวแล้วก็คุณก็โมเมว่าซื้อขายกันแล้วนะแล้วก็มาฟ้องศาลเพื่อให้อีกฝ่ายปฏิบัติตามสัญญาเนี่ย ศาลก็จะดูว่าไอ้ตกลงคุณได้ทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดไหม ถ้าคุณไม่ได้ทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดมันเป็นโมฆะไงเมื่อเป็นโมฆะแล้วคุณจะมากล่าวอ้างได้ไหม คนฟ้องมากล่าวอ้างว่ามีสัญญาปรากฏว่าไม่ได้ทำตามแบบเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเนี่ย นะสัญญามันไม่ได้ทำตามแบบครับท่านเนี่ยให้การอย่างนี้ศาลก็มาดูว่าตกลงแล้วเนี่ย ได้ได้มีการปฏิบัติตามกฎหมายตามแบบที่กฎหมายบังคับไว้ไหมถ้าไม่มีศาลก็ยกฟ้องครับฟ้องมาก็ยกฟ้องเห็นไหมหรือการใดที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายว่าด้วยความสามารถของบุคคลเนี่ยความสามารถของบุคคลมีอะไรฮะอย่างกรณีผู้เยาว์อย่างเงี้ยกรณีคนวิกลจริตทำนิติกรรมอย่างเงี้ยหรือเราไปทำนิติกรรมกับคนผู้เยาว์เราไปทำนิติกรรมกับคนวิกลจริตไปทำนิติกรรมกับคนไร้ความสามารถคนคนเสมือนไร้ความสามารถอย่างเงี้ย ถามว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของความสามารถของบุคคล ถ้าเราไม่ทำให้ถูกต้องเช่นถ้าเราจะไปทำนิติกรรมกับเด็กเนี่ยเราก็ต้องต้องไปทำนิติกรรมกับผู้แทนโดยชอบธรรมของเขาเห็นไหมหรือในในข้อนั้นกฎหมายบอกว่าจะต้องขออนุญาตศาลนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะก็จะต้องมีคำขออนุญาตศาลมาให้เรียบร้อยแล้วเราถึงจะไปทำนิติกรรมกับคนที่เป็นเด็กคนที่เป็นผู้เยาว์เห็นไหมนิติกรรมเกี่ยวกับผู้เยาว์อย่างเงี้ยถ้าไม่ทำการนั้นเป็นโมฆียะบอกล้างได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องของคำเสนอนะอันนี้ผมก็แค่เกริ่นไว้เฉยๆว่าไอ้คำเนี่ยการก่อให้เกิดสัญญาเนี่ยนะเทคนิคก็คือในหัวข้อเนี่ยมันจะมีอยู่เนี่ยมีมีข้อกฎหมายอยู่ห้าตัวนะฮะเหนอหนองมั่นหลายตีเหนอหนองมั่นหลายตีก็คือคำเสนอคำสนองคำมั่นนะข้อสัญญาหลายข้อและก็การตีความข้อสัญญานะแต่ตอนนี้ในคลิปนี้อยากจะให้ตั้งข้อสังเกตว่า การที่ก่อให้เกิดสัญญานั้นมันหมายถึงคำเสนอคำสนองมันต้องตรงกันและคำเสนอก็ดีคำสนองก็ดีก็จะต้องนะมีความสมบูรณ์เป็นคำเสนอเนี่ยเป็นคำสนองนะไม่ใช่แค่คำปรารภคำเชื้อเชิญคำโฆษณาแล้วก็ไปไปไปเหมาเอาว่าเป็นคำเสนอเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เอาละผมผมจบประเด็นเรื่องของคำเสนอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเอาไว้มีโอกาสจะมาอธิบายในในในปมประเด็นที่เกี่ยวกับการก่อให้เกิดสัญญาเนี่ยนะฮะว่ามันมีอยู่สิบห้ามาตราเนี่ยในสิบห้ามาตราเนี่ยวิธีการทำความเข้าใจเนี่ยถ้าเข้าใจอย่างที่ผมอธิบายมาคร่าวๆอย่างนี้แล้วนะมันก็จะไม่น่าจะน่าจะนะทำความเข้าใจต่อต่อเนื่องได้เขาเรียกว่าต่อยอดได้ตรงนี้นะเอาละครับฝากไว้แค่นี้ก่อนครับก่อให้เกิดสัญญานะฮะ